ถือว่าเก่งแต่กระต่ายยกขึ้นผู้เดียวตามกัน มีแต่ดุนกับกระต่ายทั้งนั้น แก่เมื่อกลางคืนนะพี่น้องเลย คนเห็นแล้วมื้อนี้เนาะ เมื่อแล้ว ทั้งพ่อน้องแฝดเพิ่นเอาเมื่อแล้วผู้ เปิดผ้าออกมาวันนี้ค่ำพี่น้องเอ้ย ค่ำเนาะก็มีหลายคู่หลายคนพี่น้องมาซอยเนาะ ก็ยังอีกข้าวเจ้า ปั่นยามค่ำแต่เช้าจนค่ำเนาะยังบ่แล้วเนาะยังแต่ข้าวเจ้า โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อเบิดสู่ทุกคนว่าสิเป็นทั้งพังลาวพังไทยหรือต่างประเทศ เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สะดวงไงเด้อ สะดวงกับปั้นข้าวของปีสุดท้ายเนาะ2023 ปีแรก 2023 พู้นแหละไปปั้นปีหน้าพู้นแหละเนาะ ปีนี้ถือว่า สุดท้ายเฮากะคนเมื่อนำ พี่น้องหลายคู่หลายคนมาเบิ่งเนาะกะมาซอยนำกะมี กองนั่นกะปั้นเรียบร้อยแต่เมื่อวานนี่ก็คนแล้วแล้วเนาะเฮากะเอารถฮอนไดมาแก่เอาหู ปั่นสุดท้ายของปีนี้ป้ากองเพื่องสำหรับ ภูเขาพ่อแม่พี่น้องเลยสำหรับกองภูเขา สวดจะโก้อยู่เนาะ สิประมาณนี้ เฮาก็ยังบ่สรุปสอบเนาะว่าแล้วจักสอบนี่ ตัวเฮาปั่นมื้อวานนี่ก็ได้92เนาะ โห กองเฟือง สำภู สำกองภูเขาเลยพ่อแม่พี่น้องเลย ปั่นปีสุดท้ายของปีนี้ปีหน้า ปั่นใหม่อีก เข่าให้พี่น้องเลย มีแต่รุ่นกากระต่ายสีฟ้าสีส้ม สำผาเนี่ยคู่ พี่น้องก็มาซอยหลายคู่หลายคนเนาะ พร้อมเพรียงกัน ขอมุกขอบใจทั้งพี่น้องคนมาซอย แอนยังข้าวเจ้าพ่อแม่พี่น้องเลยนี่ก็สิเป็นข้าวเหนียวเนาะเฮาสิกระท่อนยังมันเรียบร้อยก็สิปั้นข้าวเจ้าบัดนี้ ข้าวเจ้าก็ประมาณบ่ฮอด10สอบซ้ำดอกประมาณ5กับ6นี่จ้ะ โอ้มีแต่พี่น้องมาเบิ่ง เป็นกากระต่ายเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย ย่อผู้เดียวนี่ทั้งเพิ่นให้ก็ย่อเขาบ่ขึ้นซ้ำเขาไม่เอาให้กันเนาะ
อันนี้เทียนนั่น
จักโลได้นี่เนาะ มีข้าวนี่ ตึง มันแต่มันตึง
สะเบิ่งสะหามีตึงเด้อ
หาอยู่ตึง
เนาะแนวเนาะ
โอ้ทั้งผู้เพิ่นเทียนกะ
เม็ดบ่ตึงอย่าเอาเข้าไอ้กล่อง เทียนมันแตก
โอ้ผู้เทียนเข้า ก็สิประมาณนี้ยามแรงเนาะนี่
จุดบุกขึ้น เออสอบนี่นะ
พี่น้องก็มาเก็บซอยน้ำเนาะ
ควรสอบเคี้ยวอีกนี่วะ
คนงานเพิ่นก็3คนแล้วก็ทั้งสะดวกก็หาพี่น้องมาเก็บซอยกันนี่แหละคันคนงานเพิ่นเก็บก็สิบ่แล้วเหมือนเนาะมันก็อยากแล้วอยู่แต่มันซ่าพ่อแม่พี่น้องเลย เราต้องสามัคคีร่วมกันเนาะเก็บซอยกัน ร่วมมือช่วยกัน ยังสิข้าวเจ้าอันข้าวเหนียวปั้นแล้วแล้ว สุดท้ายของปีนี้ ป้ากองเพื่องพ่อแม่พี่น้องไงผู้ สาวหลวงแต่ข้าน้อยก็ขึ้นประดินโหลดกองเพื่องได้ลงมา นี่จะกองใหญ่ๆ เพื่องกะ แก่ข้าวแก่น้ำยังได้โอกาสยังสิแก่เพื่องอีกพ่อแม่พี่น้องแก่ขึ้นห่างเนาะไว้ให้งัวกินยามเดือน6เดือน7เดือน8เดือน9นี่แหละเนาะ กะมื้อนี้กะถือว่าโอเคเนาะพี่น้องกะ มาซอยกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะช่างสะดวกกะดีมุกดีใจเนาะทั้งพี่น้องกะมาซอยกัน สามัคคีกัน เพิ่นซอยโตโตซอยเพิ่นเนาะพี่น้องกะบ่ได้ถิ่มได้ปะกันแต่ละคนกะเนาะมาซอยกัน มีแต่สอบมันใหญ่ ตากระต่ายเด้อพี่น้องเอ้ย ยกกะบ่ขึ้นได้ผู้เดียวนี่ ยกขึ้นว่าเจ้าน่ะ
สองคนสามคน
สามคนพุ่นบ่ ระวังส้มชีกระสอบที่ส้มกระสอบกระต่ายจะเอาตัวไหน เอาเลือกนะ อันนี้
เอาสีส้มนะ
เอาสีส้ม เอาสีส้มใหญ่กว่ากับนี่บ่
มันหยุด
เออมันยืดเนาะ
แต่คือว่าไม่ห้างครับ
รวมสรุปพร นะสรุปอันกระสอบข้าวเนาะ เพิ่นปั่นเนี่ยเพิ่นก็สิเอา20สอบ ถอดออกสอบหนึ่ง
บวก25
เพิ่นกำลังนั่นเนาะ ป้าทั้งหมดได้เป็นข้าวปั้นกะ175บ่175สอบ อันที่เป็นสอบปั้นแบบนี้เนาะเฮาก็ยังบ่ได้แบ่งเบิ่ง
นี่ก็สิได้อยู่
อันนี้เป็นสอบปั้นกะ175
8 สอบ
ป้าเฉพาะข้าวเหนียวพ่อพี่น้องทั้งเจ้าของรถปั้นเพิ่นก็เอาไปได้8สอบบ่8สอบ เพื่อไปข้าวเจ้าอีก จะเพิ่มรถเพิ่นก็ได้8สอบปั้นหน้าสะลวงกันเนาะยังข้าวเจ้าอีก ป้าถือว่า เกือบ10เนาะพ่อพี่น้องยัง2สอบก็เกือบ10สอบ รวมทั้งหมดเป็นสอบปั้นนี้175สอบ คือว่าเอาไป8สอบบ่เขาเจ้า20สอบถอดสอบหนึ่ง แม่นบ่ ป้าพ่อพี่น้อง ไปน่ะ อ้าวพี่น้องเอ้ยถือว่าปั่นแล้วข้าวเหนียวเนาะปีนี้กะยังแต่ข้าวเจ้า โอ้พี่น้องก็มาซอยได้คู่ได้คนเนาะ ก็ขอบมุกขอบใจทั้งพี่น้องหลายๆเนาะ ที่มาซอย ห่วมแห้งห่วมหยังกัน ป้าคือสิคนแล้วมาแรงนี่นะเบิ่งนี่เนาะ
จักอยู่หน้านี่ได้
กองชำทาง โอ้ทั้งเทียงตัวปั่นเมื่อวานนี่สองมือปั่นเข่าทางนาสะลวงกะ สองมือเลยเนาะเมื่อวานนี่กะซำนี่ก็ยังบ่ได้ยาเนาะ ก็ยังสิต่ออีกอยู่นี่ต่อเข่า เจ้า คนไปน้ำ คนไปน้ำปั้นไปน้ำเพื่อนพี่น้องเลยให้มันแล้วเนาะ
ฮะ เจ็ดสอบบ่
ตอนนี้ก็ปั่น เอาเพื่องหุบมาใส่เอาข้าวเหนียวออกเนาะสิปั่นข้าวเจ้าบัดนี้ จนค่ำจนมืด นี่สิเป็นผู้เทียนเข้า ขึ้นขนาดแล้วนี่ พูนมัดที่ต่อกันจนแอดได้ ขึ้นขนาดทีเดียว้
โอ ย
ที่ต่อกันจนแอด ต้องหอยพี่น้องเลย
คนมีสอบรุ่น
ข่าวเอาซั่ว ข่าวพันข่าว ถือว่าแล้วปีนี้ สิ้นสุด ยังแต่คนนี่แหละ ตอนนี้เพิ่นกำลังล้างเครื่องเนาะสิเอาข้าวเจ้ามาปั้นใส่บัดนี้ ล้างเครื่องเอาข้าวเหนียวลง ทั้งข้าวเหนียวสะดวกนี่ก็สรุปแล้วก็175 ศอกเนาะเฉพาะข้าวปั้นเต็มเป็นพอพี่น้องเลยแต่ก็ท่านได้เทียน รวมทั้งหมดเลย175 ศอก ก็ยังสิเทียนนี่เนาะแล้วสิได้เท่าไหร่บัดนี้ กระทั่งแก่มือน้ำพร้อมเนาะนี่ อันนี้สิปั้นข้าวเจ้า ป้ากินมะกล้วยบ่นะ
กล้วยครับ
กินแทนข้าวเนาะ
กล้วยหน้าไผ่
ข้าวอันนี้เดียวกันบ่ เออกระท่อนข้าวกัน
ตัวนั้นเปลี่ยนสอบ
เออ เดี๋ยวนี้สิปั้นข้าวเจ้าวันนี้เนาะ ข้าวเจ้านี่พ่อพี่น้องเลย เนาะพี่น้องก็มาซอยพี่น้องเลย ก็ดีมุกดีใจเลยเนาะพี่น้องบ่ปะบ่ถิ่มกันมาซอยกัน ทางชุเพิ่นก็แล้วผู้เพิ่นแล้วเนาะ ปั่นเลยจนมืดจนยังกระปั้นเห็นแล้วสุดท้าย
พอดีพอดียุคเขายุคน้ำเลยเอาไปไว้จากเมื่อหลอดไฟก็
อยากสีมันมืดนี่เด้อทางสะดวงก็อย่าว่าคอยเนี่ยเนาะ ทางสะดวงเบ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยน้ำลาย คำวาจาของสะดวงว่าม่วนบ่กะขอโทษขออภัยน้ำเนาะ
กูก็เมื่อแล้วกูคำได้ย่างเพรียว
อยากสีมันมืดนี่เนาะ ปานนี้แล้วก็เพิ่นจะเพิ่นโลเพิ่นก็สิเอาข้าวบัด คือว่าได้8 สอบบ่เฉพาะข้าวเหนียว กะยังแต่ข้าวเจ้าเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้เท่าใดสิฮอดบ่ซาวบ่ฮอดดอก <laughs> ประมาณสะดวกอ่านเบิ่งประมาณ บ่ฮอดดอก10นี่ฮอดบ่เนาะ เว้น10ก็ประมาณ7 8 7ลงมาเดี๋ยวเนาะ
เจ้าก็บ่จัก
ปั่นข้าวเจ้าบัดนี้ แช่สักสอบเนาะข้าวเจ้ากัน จะเอาไผ่มาไต้ เอาไผ่มาไต้ที่นี่
อย่านะเจต่ำล่มนะเจเอ้ย
ถอยหลังอยู่ด้วยวะ สุดท้ายปั้นข้าวเจ้า ของปีนี้ สิคนแล้วมื้อนี้พ่อพี่น้องเลย แก่กลางคืนเลยเนาะทางเฮาจ้ะปั้นข้าวเจ้าแล้วก็สิแก่ช่วงนี้กลางคืนเลย นั่นแล้ว โถ่ทั้งเฒ่าพ่อเฒ่าแม่สะลวงกะเมื่อแล้วเนาะเพิ่นก็สิเกเข้าเมื่อใส่รถฮุนไดพุ่นแหละเนาะ โอ้เมื่อได้ค่ำมืดเลย กะยังแต่สะดวงเนาะที่ถ่าทั้งสะดวงกับที่ถ่าอยู่หน้ากะทั้งเขา พ่อแพทย์น้อยอย่างเพิ่นก็สิคนเข้ายังเมื่อเนาะปานแล้วกะสะดวงก็สิถ่าอยู่หน้า ถ้าคนแล้วเดี๋ยวสะดวงก็สิเมื่อกะสิคนกลางคืนเด้อเพิ่นพี่น้องเอ้ย สะดวงก็สิอยู่น้ำชมเพิ่นเดี๋ยวเนาะ อยู่น้ำชุเพิ่นเนี่ย ถ้าทั้งพ่อน้องแฝดน้อยเพิ่นแก่เข่าสะดวงก็สิถ่าอยู่นี่ คนแล้วก็เมื่อเนาะสิจักโมงก็ยังบ่ฮู้เหมือน9 โมงกับ10 โมงประมาณนี้แหละสิคนแล้วที่เดียวเลย ป้าข้าวเจ้ากับสิพ่อยเนี่ยล่นไป
บุญมาเบิดก่อน บ่ยังบ่ได้ดอก ตอนยังบ่โยนนั่นเรื่องที่ป่วยแล้วเฮาคอย
โอ้ทางพ่อน้องแฝดน้อยไปกับเอาหมอไผ่ยกมาใต้ ใส่ไผ่แสงอาทิตย์บ่ หมอไผ่ยก คนแล้วแล้วข้าวเจ้ากันเนาะสิปั้นบัดนี้ เชื่อจักชอบกับบ่ฮู้เนาะข้าวเจ้าปีนี้ <laughs> ผู้ประเทศยังไงล่ม <laughs> เนี่ยเอาลายจะล่มเว้ยสุดท้าย
กอดบูมได้
<laughs> กดปุ่มจะล่ม
ใหญ่คือ ลึกเลย
กำลังปั่นข้าวเจ้าสุดท้าย นี่จะเป็นข้าวเหนียว ถ้าเราลุ้นกันว่าข้าวเจ้าจะได้จักสอบ ถ้าพุ่นกันใต้ไผ่
เรียนไหม โอ้โห ตัวจากเสื้อนี่ ไอ้บ่เดียวมันว่าเปิดน้ำขึ้นได้เลย
หน้ามันก็ได้
เอาเปล่า
เอาเชือกก่อนได้ป่ะ
ป้าน้ำมันเบิดไปพี่น้องเลย
ได้ไปเลย
ใช้จีเบ็ดนะ
ได้ครับ
เนาะ
อายุก็ไปกระสอบ
แปดครึ่งมันก็
พากันถ้วยข้าวเจ้าว่าชิเล็กจักสอบเนาะผู้หนึ่งว่า8ผู้หนึ่งว่า9ผู้หนึ่งว่า10
หนึ่งเลยครอบยังไม่ได้อยู่
เออ
<laughs> น้ำมันเบิดบ่น่ะ ใส่น้ำมัน
จะลองย่องเลย
น้ำมันเบิดน้ำถังวันนี้ไปถอกน้ำมันใส่วันนี้
น้อยได้
เกี่ยวอ่ะ
โอ้ถ้าพูดกันใต้ดอกไผ่สิอื่น ทั้งที่กับใต้ไผ่ ยังน้ำมันเบิดบ่ นี่ไผ่หมอยุก
นี่ช่วยดิ ช่วยเขาตัดนั่นดิ
น้ำมันรถน้ำมันเบิดเนาะใส่น้ำมัน เนี่ยน้ำมันถกเลย
ปั่นสองมือเลยเนาะเบิดน้ำมันคาราง
<laughs>
สมควรเขา
จักลิตรน่ะ ลิตรหนึ่งบ่ กลัวได้ติบ่
กว่าแล้วเช้า
20 ลิตร
ไปครั้งหนึ่ง
ใช้ทางนี้ก็ไปล่าน้ำบ่อื่นก็สิบ่เบิดดอก
บ่เบิด
นะ เราของเราเป็นเขานั่นเด้ เนาะใส่น้ำมันรถไถเนาะ ที่ว่าน้ำมันรถจักร ที่ว่าแอดจัง
ใส่น้ำมันช่างบ่ไหวเด้
ว่าเปลืองบ่
ก็ถูก อะไร
<laughs> เขียนขี้พุ่นถึง ใส่น้ำมันใส่น้ำมันตอนนี้ เบิด20 ลิตรบ่
ตัวนี้ใครอยู่ตัวนี้ มันไม่ค้ำปากมันเอาจับ
ครึ่งเลย
ค่อยๆถอกลงก็ได้
ต้มลงพุ่นหมดตับเลย
ใส่จนเบิดถังเลย พี่ทั้งพี่สลบก่อนเลยพี่
เสร็จเลยเนาะ
<laughs> สลบเลย
เสร็จไปหนึ่งแล้ว
<laughs> สลบไปผู้หนึงนะ
เหนื่อยเด้เราเบิดมือเนาะ
จนมืดเลยพี่น้องเลย ตั้งพี่กระเทียนเข้า
เดี๋ยวพอตังค์เนาะมือดู
เอาขึ้นไป แต่กากระต่าย มันมีแต่กระปูรูนขึ้นได้มันตอกลงเลย สิแก้เมื่อกลางคืนได้พ่อพี่น้องเลย อันแล้วมือเดียวเลยเนาะ แก้ข้าวอย่างเดียวก็ยังสิแก้เพื่องต่ออีก เอาเพื่องขึ้นหา ถือว่าเก่งแต่กระต่ายยกขึ้นเดียวตามกัน ติดดุนกับกระต่ายทั้งนั้น ติดแล้วเมื่อกี้นี้น้ำมันเบิดพ่อพี่น้องเลยเพิ่นก็ใส่แต่เมื่อวานนี่แหละ เราว่าชาวดิดเราว่า ใส่แต่เมื่อวานนี่ ต่ออีกวันนี้ แก่เมื่อกลางคืนนะพ่อพี่น้องเลย คนเห็นแล้วมื้อนี้เนาะ เมื่อแล้ว ทั้งพ่อน้องแฝดเพิ่นเอาเมื่อแล้วผู้ สะดวงกัน เข้ากองเข้าสอบเข้านี่เนาะถามเมื่อผู้ใดเดี๋ยว9 โมง 10 โมงแหละ โลสุดท้ายแล้วเนาะ ข้าวเจ้า ผู้ว่าสิจักสอบถ้ารอเบิ่งกันเลยเนาะพ่อพี่น้อง ถ้ารอรุ่นกันได้ว่าข้าวเจ้าสิได้จักสอบ เบิดแล้วเนาะของปีนี้ จนค่ำจนมืดเอาซื่อ ป้าพี่น้องก็มาซอยหลายผู้หลายคนเนาะ ทั้งพี่น้องแน่ทั้งคนงานเพิ่นแน่คนงานเพิ่นก็สองคนสามคนทั้งโชเฟอร์รถเพิ่นเจ้าของเครื่องปั่นเพิ่น ป้ากองเฟืองไว้พี่น้อง กองเฟือง เป็นหยังมันแค้นบ่บัดนี้ <laughs> เจอพรใหญ่เขาเจ้า ปั่นสุดท้ายของปีนี้ ท้ายเขาเจ้าป้ากองเฟืองพี่น้องสำหรับกองภูเขาเลยผู้ สุดท้ายกำลังเทียนทอด
8ได้10ได้ 7
โดยเนาะเขาเจ้าก็ประมาณ7ศอกเต็มเลยนี่เขาเจ้านี่
7 7 7ขวด
เขาเจ้า
ดีเนาะ ผู้ที่7
7ศอกเต็มเลยพ่อพี่น้อง
อย่าได้หลายคนเนาะคนละ8 9 กันไป
ผู้ละคนว่า9ผู้ละคนว่า10ดิ
ผู้หนึ่ง8ได้7
ลื่นมาเจ้า
มันบรุษ10เลยว่ะประมาณอยู่ใน 10เลยว่ะ
เลย7 ศอกเขาเจ้าปีนี้เนาะ
ถ้ากินได้เท่าไหร่8
ถือว่าแล้วสำเร็จปีนี้เนาะยังแต่คนนี่แหละผู้ทั้งพ่อน้องแฝดน้อยเพิ่นก็แก่เมื่อน้ำ
ท้องอีก
ทั้งฉลวงกะทิถ่าอยู่ในท่อคนแล้วเลยเนาะ ที่ถือว่าปีนี้แล้วเป็นสิ้นสุดเนาะพี่น้อง ป้าแต่เนาะ โดยเนาะรวมทั้งหมดก็182ศอกเนาะ ปีนี้ ก็ท่านได้เทียนเนาะชุมนี้เนาะ ถือว่าปีนี้ได้182ศอก กะมื้อนี้กะ พี่น้องยังก็มาซอยหลายผู้หลายคนเนาะ กะขอมกขอบใจพี่น้องทางนี้เนาะ ที่มาซอยร่วมแฮงนำกัน ทางเพิ่นกะบ่มีคนงาน ทางสะดวกกะหาพี่น้องยังมา โดยสำหรับคลิปนี้กะ ถือว่าสิจบลงเพียงส่ำนี้เด้อก่อนอื่นก็ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สะดวกเด้อถือว่าสะดวกปั้นเข้าปีนี้ก็ได้182สอบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปีนี้เนาะปีหน้าบ่ฮู้ว่าจะสิได้เท่าไหร่เนาะถือว่าโอเคแหละส่ำนี้กะ โดยสำหรับคลิปนี้ก็สะดวกก็สิได้จบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อ ขอบบุญขอบคุณทั้ง FC ที่เข้ามารับชมคลิปสะดวกแต่ต้นจนจบก็ขอขอบบุญขอบคุณนำหลายเนาะถ้าว่าจะสะดวกว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลาย ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี